วันนี้วันที่สิบสอง เดือนตุลา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีสองพันยี่สิบสี่
ฉี่
สองพันยี่สิบสี่ มีตัง กับป้าป๋า นอนเล่นบนที่นอน เอาไปดูนะเวลานวดจะได้คิดถึงป้าป๋านะ จะคิดถึงป้าป๋าไหม รักป้าป๋ากี่เปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอจุ๊บหน่อยอืม อืม เมื่อวานไปดูหนังมา อืมวันนี้ป้าป๋าปวดหลังไปทำงานไม่ได้ อืม ไปเที่ยวพาไปตักเที่ยว อันนี้ป้าป๋าปวดหลังไปฉีดยามา อายุมากแล้วป้าป๋าอายุป้าป๋าอายุเท่าไหร่
ห้าสิบป่ะห้าสิบห้า
เออป้าป๋าอายุห้าสิบห้าแล้ว
แม่ก็อายุสี่สิบกว่า
อืม อืมพวกเธอต้องรักกันนะ
อ้วนมา
อ้วนมากวายพุง มีตังค์ล่ะ อ้วนไหม อู้มีตังก็มีพุงเหมือนกัน